มันห่วย มันหนึ่งสองสามสามงวดสามงวดตัว เอาง่ายๆว่าบุญข้าวสากกันบุญเขาสุดท้ายมันบุญข้าวสากคือบุญหยัง
บุญข้าวสากครับ
เออ โยมมันมาตอนหนองหานมันว่า ผมถือเลขนำพระอาจารย์สามงวดเลี่ยงเลยครับ ผมก็จังได้เงินไปเปิดบริษัทว่าซั่น
โอ
บริษัทไอ้เฮ็ดถ้นนเพิ่นมาหา
ถูกจนได้เปิดบริษัท
บอก เออว่างวด ไอ้ออกพรรษาเดี๋ยวเพิ่นสิมาเฮ็ดต้นเงินต้นหยังมาถวายเด้อพระอาจารย์ว่าซั่นดอก
โอ้สามงวดนี่คือสามตัวหรือสองตัวครับปู่ครับ ที่ได้หลายขนาดนี้นะครับ
เราว่า มันมีสามตัวอยู่งวดหนึ่งสองตัวอีกสองงวดสองตัวว่าซั่น
โอ้
กับโต๊ด
จนได้เปิ
ถือโต๊ด แม่น
ดบริษัทเลย
แม่นแล้วก็บอกว่าตั้งแต่พุ่นก็ไอ้ก็ตั้งแต่ผมซื้อชุดผ้าไตรมาถวายพระอาจารย์นั่นแหละครับงวดแรกว่าซั่นโอ้ก็เดี๋ยวผมก็เลยถึงบังออเลย
ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทางบ้านทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ทางช่องโอปอพารวยปอพารวยปออีไตนะครับเนาะครับวันนี้เราอยู่ที่วัดพระธุดงค์เขมรนะครับผมสายเขมรนะฮะไม่ได้มานานแล้วนะครับเนาะครับ ปู่ก็ย้ายกุฏินะครับจากตรงข้างหน้าเราเลยนะครับมา
งานนี้จะพักตัว
ครับมาอยู่ตรงนี้โอ้
นั่นตัวหัวเสือ
มีต่อมาอยู่แล้วครับปู่
ปีตัวหัวเสือปีแล้วเพิงหลวง
โอ้ สี่งวดซ้อนนะครับ FC ครับนี่ ถูกจนนี่นะครับผมได้ถวายกุฏิเอ้ยไม่ใช่ถวายกุฏิถวายรถโอ้ยพูดถึงเรื่องกุฏิก็จะไปกุฏิกันซะละเรื่องนี้นะครับผมก็มีญาติโยมได้มาถวายรถปูนะครับผมเพื่อใช้ในกิจของสงฆ์เนาะเพื่อไปบิณฑบาตไปอะไรหลายๆอย่างนะครับเนาะครับถูกเนี่ยครับจนได้ ถวายรถเนาะ ครับ เอาใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ ทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับแนวทางของพระธุดงค์สายเขมรนะครับจะเป็นตัวไหนนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นมารับชมรับฟังไปพร้อมๆกันครับผม นมัสการครับ
ปู่
เออเจริญพร
อาจารย์ครับผม
มาดีก่อน
ครับเอานั่ง <laughs> ครับ
ตั้งแต่ต่อมาเฮ็ดห้างนี่ถือซุงวด
พูดจนถวายรถเนาะ
มา ปีที่แล้วเผิงหลวงมันบ่
ครับ
จ้า
แต่ว่าปีที่แล้วเผิงหลวงเขากุฏิแต่ว่ากุฏิไฟไหม้
ครับ
อืม
ปีนี้ต่อมาอยู่เฝ้ามาอยู่ทั้งหน้ากุฏิ
อืม ปู่ย้ายกุฏิเลย
คือมันต้องได้ย้ายอยู่แล้วมันตรงหน้าโบสถ์กุฏิ
ครับ
อืม
จะต้องยับขึ้นมาอยู่นี่ เสียงออกมาหน่อยนึงแม่น นี่
มาหม้องนี้ก็เข้าท่าอยู่เด้ปู่บัดนี้ทำเลดี
มันนี่ไปยืนเล่งเบิ่ง มันอยู่ตรงหน้าโบสถ์เลยเสียงใส่หน้าโบสถ์เลยห้างต่อ
ครับ
ตกเป๊ะเลย
หั่งต่อ แต่เพิ่นบ่อันเฮ็ดหยังคน
ออก ออกงานออกบ้านเลขที่วัดนี่ปีนี้สองเที่ยวแล้วดิสามตัว
บ้านเลขที่เท่าใดค่ะปู่
ไอ้266
โอ
เมื่อก่อนนั้นมันก็ออก662นั่นดิ
้ ค่ะแม่นแม่น
อืม
บางเดือนมีนาให้เดือนกุมภามันก็ออก626นั่นดิ
งวดนี้ปู่ฝันดีไปค่ะ
วันนี้ได้
ฝันแบบใดปู่
ดิ บ่ได้ฝันดี ได้เลยดิ
อืม
ได้เลยไปนั่งเอาบ่ปู่
ได้แบบไหนครับ ที่หยิบลอตเตอรี่เมื่อกี้นี่แหละครับ
โอ
เด็กก็ได้ซื้อลอตเตอรี่เอาเพิ่นโอ้เป็น
้ มาอีกก็ได้ค่ะ
เดี๋ยวนะขอ
มันเป็นจังหวะตัว
ปู่
เดี๋ยวขอคัดหน่อยนะครับ
เป็นจังหวะตัว
อ
โอ้เลขืสวยเนาะ
ม
ที่มาที่ไปมาจากไหนครับ
646ไอ้4461นั่น อันแม่น เรียกถ่ายเงิน เจอันแม่นนั่นได้อยู่หลักกิโล
ได้เงินเฮียบ่ปู่
ได้อยู่หลักกิโลเห็นยืนเอิ้นโยมมันไปเก็บเอาบ่มีผู้ใดได้ยินไหม
เออ
อืม
ยืนโอ้ยคนบักได้หลายเนาะยืน เอิ้นบ่มีผู้ใดหันมาบ่มีผู้ใดได้ยินเลยเอ้าเป็นจังซั่นว่าคั่นดอก
ครับ
ก็เลยได้บังสกุลเอา
โอ้
เลขบางสกุล
เลขเอาวนบังวนเอาเงินไปเอาเงิน
ปู ปู่ก็ได้บางสกุล
ครับ
พูดมันเงินมันทำไมเฮาธรรมดาคนธรรมดากับ ก็จักสิเห็นบ่เห็นน่ะหรอวะ
ค่ะ
ครับ
พี่มันเสียงอยู่ในใต้ใบไม้พุ่นแหม
เอาไปบิณฑบาตเดินมาก็เลยเจอเลยครับ
เออเดี๋ยวขาเดินกลับแม่น
โอ้
เขาเจ้าต้องอยากให้ดอก
ครับรอบนั้นก็แตกสามตัวเลยเด้รอบที่ได้แบงค์ที่อยู่ใต้สะพานเนาะ
อืมคือว่าเขาได้
แบ่งพัน
ครับ รอบนี้แบงค์อะไรครับปู่ครับ
ใบ50
อืม
ผู้ใดมาถวายรถปู่ค่ะ
เพราะไงเราอยู่บ้านขังวน
อืม อันนี้คือ
แล้วผีผมยาวได้มาหาไหมครับปู่ครับ
มา
เป็นยังไง
มันก็มาคือเก่าล่ะมัน
เป็นยังไงครับปู่ครับปู่เล่าให้ฟังหน่อยครับ
มื้อนั้น เขาเจ้ามาดึกๆเขาเจ้ามาตั้งแต่ยามรอบเราว่าเสียปลามาให้
ครับ
มาบัดนี้เราได้นกมานำนกมันเข้ารอบเราแม่นกกวักแม่
ครับ
เลยเลียวเบิ่งว่าเป็นแต่เลียตัวมา ขอบิณฑบาตเอาซะ เราก็เลยให้เขาจะไปปล่อยเขาก็ยังไปปล่อยกู้สาร เราก็นั่งถ่ายนะนี่ เราว่าได้ยินเสียงมันยิ่งพระอาจารย์คุยกับผู้ใดครับ เสียงผมได้ยินเสียงมันยิ่งอยู่เป็นผู้เฒ่าที่ว่าซั่น
อืม
เว้ยมันสิมียิ่งมาแต่ไสเดี๋ยวนี้ว่าซั่นอีหลีว่าซั่นดอก ก็ได้ยินเสียงยิ่ง
อืมตอนกลางวันนี่แหละครับ
ขึ้น
กลางคืน
ผู้เดียวละ ผมเน่าละ
โอ้
ไพ่เป็นไพ่เป่าอยู่นี่ละ
เป็นพาย
ผีพาย
นั่นใส่น้ำ14
14
14ปูมากันบ่ค่ะ
เอามันก็มีอยู่หันได้เลข3ตัวนั่นน่ะ461เลขไทยเลขไทยเงินใบ50เลข
ครับ
เลขเก่าซี่เลขข่อยเองดอก
14 ฝันบ่ปู94
เลขเก่าซี่เลขข่อยเองเด้ เลขข่อยเฮ็ดข่อย
ปูได้มาจังใดค่ะ94
เก่าซี่นี่ข่อย เฮ็ดเอง
ไปทำพิธีเหรอครับปู่
ข่อยเฮ็ดเอาเอง
ไปนั่งที่เดิมเหรอครับหรือว่าไงครับ
แม่น บ่ได้มองอะไรคุณก็เจ้าเกต แปลนหมดเหรอ
อืม
เราอยู่หน้าวัดต้น
อืม
หน้าวัด
ได้สองใบพอดี
พี่ไต
หึ
นี่ล่ะพี่ผมยาวนี่ล่ะ
ครับ ผีผมยาวเหรอครับมาบอกเนี่ยครับ
เก่าซี่นี่
ก็คือถูกเรียงกันและสี่งวดแล้ว
คิด คนมาขายลอตเตอรี่
ครับ
บรรหันถ่ายรถไปทางหุ่น
ครับ
มอเตอร์ไซค์ผมเนี่ย ผมก็เห็นแล้วล่ะเลขเก่าซี่นี่คิดสองจิตสองใจเอาว่า บัดเราสิกลับเรา ขอลาครับเด้อพระอาจารย์หันถ่ายรถมาพวกเราหันถ่ายรถมา3394บ้าว่าจะดอกเอาเดี๋ยวไปเห็นอยู่ใบหนึ่งมันยังมีใบเดียว
อ๋อก็เลยหยิบมา อืม
ก็เจ้าบอกตัว
ครับ3394
นี่ไอ้เลขไทย ไอ้นั่นนะ
461
ครับ
ถ่ายเงิน
แต่เงินใบ50
อืม
461อันนี้เรียกเฮ็ดได้ดอก94 94ตีลังกาซะ
นี่64ก็มีอยู่ครับ
6494 นี่กลับให้อยู่
เลขมันออก เลขมันออกอีหยังเอ้ยมันออกวันหยัง
วันพุธ
วันพุธ
มันพุธติ
ครับ
จ้ะ
วันพุธกำลังวันกับ4กับ4กับ9นี่
4กับ9 94พอดีเนาะปูเนาะ
แม่นเรียกรางวัล อาทิตย์จันทร์อังคารพุธแม่น4กำลังวันเขา วันหนึ่งบ่ค่อยได้ซื้อดอกบอกเขาเจ้าไปเรื่อยๆทีละบอกไปเรื่อยๆมาบ่ได้ถามก็บอกไปเรื่อยๆ
แต่ก็เข้าเป๊ะๆเลยเหรอครับ
บ่ได้ บ่ได้สนใจบ่ได้ซึ่ง มันยุ่งยากนะงานอยู่วัด
อืม
คันแม่นจังไดอยาก ย้ำปูก็โทรหาปูได้เนาะค่ะเนาะ
แม่น
เบอร์เก้าว่าปู
เบอร์เก่าใส่เบอร์เก่าเบอร์เก่า
เบอร์ใดเนาะเบอร์ปู
จดลงให้เพิ่นแหน่
ปู่บอกมาเลยก็ได้ครับเดี๋ยวจะนี่บอกในกล้องเลยครับปู่ครับ
เดี๋ยวเขาเจ้าจำบ่ได้เราเขียนลงรถในหั่นน่ะถ้าเขาเจ้า
เอา ได้ครับ
เบิ่งเด้อค่ะ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับ
ค่ะนี่เป็นแนวทางเด้อค่ะชอบจั่งตามบ่มักก็ผ่านเนาะค่ะ
แม่นบ่มันอยู่กับ อันนั้นคือกันอยู่ดิหมู่นี้
เบอร์ใดค่ะปู่
วาสนาดวงสมพงษ์กัน ค่อยได้ดิ
เบอร์ใดก่อนค่ะปู่
เบอร์อะไรครับ
061
ครับผม
061
061 264
264
0625
0625
ครับนั่นน่ะ
0612640625
เดี๋ยวเบอร์เก่า
ปู่มาย้ำก็ได้เนาะปู่เนาะ มื้อสุดท้ายหรือว่า จั่งใดก็ ตีซอยปู่ก็ได้เนาะค่ะปู่บ่นิมิตบ่หยังบ่ค่ะงวดนี้
นิมิตไหมครับปู่ครับ
ก็รูปเขาภาษามาภาษานี่ปีนี้นี่ จะมือออกได้
อืม
มือเลขออกนี่ได้อีหลีเลยล่ะยัง
วัน
อื
มื้อเช้าเนี่ย
ม
วันเลขออกเลยเหรอครับปู่
แม่น สองงวดแล้วได้อยู่โบสถ์นี่ อยู่โบสถ์นี่
อืม
กับแก่ห้องบอกเป็นตัวเลขก็มีนั่นนะไอ้งวดออกกัน767นั่นนะ
อืม
เขาเรียกว่าผมเป็นบ้าผมย่างอ้อมโบสถ์ยามมื้อเช้า บอกเลขกับแก่เพิ่นห้องบอก
อืม
หน้ามาจังหันผมบอกเลย ซื้อเอาซื้อเอาเลข67เลข6776มันย่างอ้อมโบสถ์อยู่หั่นผู้เดียวเพิ่นว่าผมเป็นบ้า
ครับ อืม
ร้อยวันพันปีเพิ่นบ่ได้ห้องบอกง่ายๆเด้อก็แก่ใหญ่ตัวอยู่โบสถ์
ตัวใหญ่เลยเหรอครับ
โอ้ใหญ่ใหญ่ใหญ่
โอ้โห
ใหญ่ นอกจากแต่ว่าจะได้ยินเสียง สวดมนต์แล้วก็จะห้อง
ครับ
เดี๋ยวห้องยังมื้อเช้าห้องมาห้องเที่ยงอีกบัดนี้งวดวันนึงก็คือกันงวดวันนึงก็เพิ่นห้องเที่ยง ตอนเที่ยงห้องเป็นบอกเป็นตัวเลขเลย
อืม
บอกเป็นตัวเลขเลย
ห้องฟังนี่เป็นตัวเลขเลยนะ
กับแก้ให้เลขป๊าด
<laughs>
สิฮ้องยามเลขสิออกสิบ่ปู่
มือเลขออก
มื้อเลขออกสิฮ้องเลย
แบบแม่น
โอ
เอาบ่ยามมื้อเช้าก็สิยามเที่ยงๆจังซี่ล่ะเนี่ยจังซี่ล่ะเมื่อกี้ห้องบอกเลขน่ะ
้
อื
ปู่ตีเอาแม่นบ่ค่ะ
ม
แม่นตีเอา โอ้ยก็ซ้ำบ่ตีดอกเว้ยก็โอ้ยซ้ำเฮาเว้าเสียงคนนี่ล่ะเว้าแล้วว่าเลข 67ก็67นี่ล่ะ67นี่
อืม
ครับ เหมือนคนคุยกันเลยเหรอครับปู่
แม่นเพิ่นฮ้อง
อ่า ตุ๊กแก ตุ๊กแกร้องเป็นตัวเลขเลยเนาะ
เขาเจ้า
โอ้
พากันสิมาหาไต่เอาเพิ่นตัว
อืม
ครับ
งวดหนึ่งอ่ะ
ไต่กับแก่
แต่กับแก
เขาสิเอาไปหยังปู่
คิดว่ากับแกหลายๆนี่นะ ยามคือเดี๋ยวปวดไฟนี่น้ำ นั่นน่ะหม้องของครัวมันนั่นน่ะเพิ่นมาเอาไฟเดี๋ยวเต็ม
ครับ
หมอซุ่มหาไต่กับแกนั่นมานั่นปั๊บ บ่มีจักตัวเลยครับเงียบกิ๊บเลย บ่ไปโลดหาเอาโลดผู้เจ้าว่าซั่นดอก ไต่เบิ่งคันเห็นเพิ่นคันมีซะแล้ว
อืม
เดี๋ยวไต่ไปขายตัวละแพงอยู่ดิ
ครับ วันนี้ก็ได้เดินทางมาขอโชคขอลาภนะครับ กับพระธุดงค์สายเขมรนะครับ ก็คือว่าตอนนี้ไม่ไปเขมรแล้วเนาะปู่เนาะ
โอ้ไปบ่ได้แล้ว
ก็คือได้เป็นเจ้าอาวาสอยู่ที่นี่แล้วประจำอยู่นี่แล้วใช่ไหมครับ
บ่ได้เป็นเจ้าอาวาสดอกอยู่ประจำคือเก่าอยู่นี่ล่ะ
โอ้อยู่ประจำคือเก่า
ไปไสบ่ได้
บัดนี้เห็นธาตุผู้ใดค่ะปู่อยู่หันเฮ็ดใหม่อะ
อืม
พระเจ้าอาวาสเด้
เอาเพิ่นเสีย
ก็เผาไปเบิ่ง
เพิ่นมรณภาพ
แม่นเผาไปเบิ่ง ได้เบิ่งเดือนวันหนึ่งนี่แหม
อื
วันที่
ม
ให้คุณพ่อ
20 25หรือวันที่เท่าใดน่ะนะ
ดูลอตเตอรี่หน่อยครับ
อืมอืม
โอ้ยคนมาเต็มมันมืดมืดฟ้ามัวดินตัวอยู่นี่
อืม
โอ้
รถนี่จอดจนฮอดพุ่น
อืม
บ้านโคกพุ่นน่ะ
ครับ
แต่ที่ว่าเราป่วยเส้นเลือดสมอง แตกแล้วเราไปรักษาพูนอยู่นำบ้านของสาวเราพุ่น วันนี้มรณภาพเอากลับมา เฮ็ด ศพเพิ่นอยู่นี่อยู่วัดที่เพิ่นอยู่นี่เคยจำวัดอยู่นี่นะ
อืม
อื
ค่ะ
ม
คนมาร่วมงานมายังหลายจนแม่นหมดตัว
คนมาเมิดฟ้ามัวดินเลยเนาะค่ะ
แม่น
คนมาแน่นวัดเลยนะปู่เนาะ
อ๋อเราบ่ได้มาโดนบ่รู้อืม
มามี ทางชัยว่านทางหนองหานขึ้นไปทางพุ่นน่ะ
ครับ
กุมภาวะปีมันน่ะโอ้ มาหมดเลยสามอำเภออยู่
อันนี้ของปู่สิมีโค้งสุดท้ายบ่ค่ะ
ว่านอกจากที่ว่ามือเลขออกเด้อ ถ้ามือเลขออก
มันจะแม่นแหละครับปู่
แม่นแต่ละพรรษาอยู่นี่นี่สิบ่คือเก่าดิ
ถ้าวันเลขออก ครับ
อยู่นี่น่ะ
เป็นจั่งใดปู่
อ่า
บ่สิเวียนบ่สิ จะเฮ็ด ให้ฮู้ดอกเรื่องโชคลาภนี่อยู่นี่
ครับ
ค่ะ
แต่ละพรรษานี่แต่บ่คือเก่า ซ่อมมาหลายเที่ยแล้ว
อืม ครับ
สิบ่คือเก่า
แม่น จะให้โชคไปต่างกันน่ะนะ
ครับผมแต่ละ
จ้า
ขยับปีนี้
พรรษา
ขยับมาอยู่ใกล้ๆนี่ ผีผมยาวก็ยังบ่เอิ้นมาบอกเนาะยังบ่มาบอกเนาะเห็นบ่
ครับ อืม
มีแต่มาอยู่เฝ้ามาเบิ่งซื่อๆมาดูแลซื่อๆนะ
ครับผม
ไปได้พูดบัดนี้ไปได้อยู่กับ พุ่น บริวารปู่เพิ่นพุ่นอยู่โบสถ์พุ่นนะเหลือแก่มันนั่น
จะได้แบบนั้นเหรอครับ
แม่น กับ งวดนั้นมันออก อิหยังเนาะโอ้ยจำบ่ได้ข้อยไปสวดมนต์แล้วก็เมื่อยข้อยหมูบลงใส่ อยู่หน้าพระประธานนั่นเลยน่ะฝัน
ครับ
โอ้เพิ่นมาให้ มันอิหยังเนาะ เลขงวดนี้ ให้แดงยิ่งครึ่งเลย
ให้แดงกี่ครึ่งเลยโอ้
เจ้าของหังว่าเอ้ย มือเลขออกยังมาสอบไปบิณฑบาตเขาสิซื้อดอก
ครับ
กลับมีแนวดึงไปบ่ได้ให้ไปบิณฑบาต
อืม
เลยบ่ได้ซื้อซ้ำโอ้ย
คือว่าภูมิที่อยู่ในโบสถ์นี่ส่วนมากจะให้มาเป็นตัวเลยอะไรเงี้ยครับอาจารย์ครับ
แม่น แม่นปู่ใหญ่
ให้ตัวแดงเลยเหรอครับ
แม่น ปู่ใหญ่อยู่นี่เพิ่นให้ตัวแดงเลยล่ะ
อืม แบบมาเป็นปริศนาหรือว่ามาพูด
มันเป็นปริศนาแน่หรือเขานอนมันมาเขาฝันเขาแน่มาฝันแน่จังซี่นะ
อืม ก็มีญาติโยมก็มาขอกันมีไหมครับ
หรือ ก็มีแต่พวกหน้าลอยหรือคนพาไปสนิทกันมันก็เอื้อนถาม
โอ้
ก็เด้อบ่คือภาษาปีเบิ่งหนึ่งดอก
ครับ
เงียบวินี่เงียบ
อืม
ภาษาปีเบิ่งหนึ่งนั่นโอ้ยจักโทรศัพท์มาแต่ไสแต่ไสเนี่ยเนาะเห็นบ่คั่น
นี่แหละครับปู่กลับมาออกคลิปนี่แหละครับผมจะมากันเต็มอีกแล้วครับปู่
ระวังกันก็ตั้งแต่ซุมมิจฉาชีพมันล่ะ
ครับ
เขาอยากมากแพง
อืม
ตอนนี้ มิจฉาชีพหลาย เห็นบ่คั่นน่ะเขาขายอิหยังอาหารอิหยังดอกดาราหมู่นั่นโอ้
ก็เป็นแนวทางเนาะปู่เนาะ
หลายอย่าง
เอาเดี๋ยวมาดูตัวเลขกันอีกสักรอบ
มาเก้าซี่
มา94โอ้
ได้ดังใจเลยเด้อ
94นี้ได้ดังใจเลย
แม่นมีอยู่ใบเดียวหอมในถาดเลยคือโอ้ยซื้อเก้าซี่เก้าซี่แต่เก้าซี่ได้อีหลีเด้อ
โอ
อื้มเขามาขายให้ก็มี 94พอดีเนาะค่ะ
แม่น ตรงก็ตรงกับทะเบียนรถเราขายอีกเราหัน ถ่ายรถมา3394 มอเตอร์ไซค์เราโอ้บ่คันดอกเอามา
โอ้
ตรงกันเลย
คือจั่งยู้ให้ซื้อเนาะปู่เนาะ
แม่นแม่นถูกต้องเลย
394 46
ครับอันนี้ก็เป็นแนวทางนะครับของพระธุดงค์สายเขมรนะครับ FC ครับถูกจน
แต่ขุดหมูลงเลย
ได้รถเลยนะครับเนาะเขา
บุ้งขุดหมูอะไรมาเฮ็ด
ทำบุญนะครับผมเพื่อจะใช้ในกิจของสงฆ์นะครับ แล้วก็ได้ห้องน้ำนะครับผม
เขียนรายงาน
คือท่านก็ บอกโชคบอกลาภไปอย่างนี้แหละครับผมเอายังไงก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทางช่องเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนในการเล่นการพนันทุกชนิดนะครับผมครับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ